แม่คะหนูโดนประตูหนีบ
นั่นไงแม่บอกแล้วว่าอย่าเล่น ไปเลยรีบไปหาหมอ
แขนก็ไม่มีหิวน้ำจังเลย
ทำอะไรเหรอสุกัส
หนูหิวน้ำค่ะ
มาเดี๋ยวพี่ช่วยเปิดให้ ได้แล้วไหนลองชิมใส่ดิ อืมอร่อยดีนะเนี่ย ไปดีกว่า
พี่เมย์กินหมดเลย
เด็กๆเล่นอะไรกันอยู่
ติดสติกเกอร์วันวาเลนไทน์ค่ะครู
อ๋อ วันนี้วันวาเลนไทน์ครูลืมไปเลยอะ
นี่ครูยังไม่ได้อะไรเลยเหรอครับ
ก็ใช่นะสิ ไม่มีใครให้อะไรครูเลย
งั้นพวกเราขอติดสติกเกอร์ให้ครูได้ไหมคะ
ได้สิ เอาเลยเด็กๆ มีความสุขจังเลย
ปีนี้ขอให้ครูมีความสุขนะคะ
ขอให้มีคนรักครูเยอะๆนะครับ
ครูว่ามันเยอะเกินไปหรือเปล่าเด็กๆ
ไม่เยอะหรอกค่ะ มาพวกเราติดอีกติดอีก
ครูหายใจไม่ออกแล้วนะนักเรียน
อีกนิดนึงนะคะครูสติกเกอร์พวกเราใกล้จะหมดแล้ว สติกเกอร์พวกเราหมดแล้วไปกันดีกว่าแล้วปะ
เดี๋ยวก่อนสิจะไปไหนกันอย่าทิ้งครูไป
เอามานี่นะ พี่เตต้าของหนูนะ
พี่จะไปฟ้องแม่ แม่ น้องเล่นเครื่องสำอางของแม่ครับ
จริงเหรอเตตัส ซูกัสเล่นเครื่องสำอางของแม่อีกแล้ว ทีหลังห้ามเล่นอีกนะ
พี่เตต้าทำอะไรอ่ะ
พี่จะเอาเงินไปซื้อขนมห้ามฟ้องแม่นะ ถ้าฟ้องโดนแน่
เอ๊ะ เงินหายไปไหนนะ เมื่อกี้วางตรงนี้อยู่แท้ๆเลย ซูกัสเห็นตังค์แม่หรือเปล่า เงินแม่วางไว้ตรงนี้นี่ หายไปไหน เตตัส เตตัสเห็นเงินแม่หรือเปล่า เอาแล้วซื้อขนมมาจากไหนเนี่ย
พี่เมย์ซื้อให้ครับ
หาอะไรกันอยู่เหรอคะแม่
ก็หาเงินนะสิ แม่วางไว้ตรงนี้ไม่รู้เงินหายไปไหน
เตตันขโมยไปซื้อขนมหรือเปล่าคะแม่
เตตัสขโมยเงินแม่ไปซื้อขนมใช่ไหม
หนูขอโทษครับแม่
ไม่ต้องขอโทษเลย แม่ต้องทำโทษ
เราไปเลยนะเจ้าเต่าเกะกะ
มาผลักฉันทำไมเนี่ย
ขอกินกล้วยได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้ของฉัน
เอามานี่ฉันจะกิน
เฮ้ยไม่ได้ก็บอกว่าไม่ได้ไง เฮ้ย
เฮ้ย ไปดีกว่า วิ่งต่อดีกว่า
เย้รอดแล้วเราชนะแล้ว มันจะเขียนหน้าคุณแม่นี่แน่
ทำไม่ได้หรอกซูกัส เฮ้ยซูกัสทำไมหน้าเป็นแบบนี้อะ
หนูเล่นเราให้นะคะ
เร็วๆเลยซูกัส เฮ้ยออกแล้วก็ยังชั่ว
ให้คุณแม่ดูหน้าหนูสิ
อ้าวซูกัสเป็นเหมือนกันเหรอเนี่ย
คุณแม่ช่วยลบให้หนูหน่อยสิ
มาเดี๋ยวแม่ลบให้เรื่องแค่นี้เอง
Okay.
เย้ออกแล้ว
ซูกัสเดี๋ยวแม่ขอลองเล่นสีนี้หน่อยนะ เฮ้ย
คุณแม่เล่นอะไรเนี่ย
เฮ้ยซูกัสแม่ขอโทษทำยังไงดีเนี่ย ถ้าใครสอบตกวิชานี้นะครูจะให้ตกไม่ให้สอบใหม่แล้ว
ค่ะครู
พร้อมแล้วเริ่มทำได้
ตายแล้วทำไม่ได้แน่เลยเตตัสขอเล่าหน่อยสิ
เราก็ทำไม่ได้เหมือนกัน
เร็วๆนะนักเรียนเหลือเวลาอีกยี่สิบนาที
อ๋อคิดออกแล้ว นี่เลยแว่นมองไกล กาง่ายเลยทีนี้
ซีนขอยืมแว่นหน่อยสิ
ไม่เอาอ่ะยังไม่เสร็จเลยข้อสอบง่ายๆแค่นี้ทำเองดิ
ขอยืมแว่นหน่อยสิ
เฮ้ยไม่เอาอย่ามายุ่ง
เด็กชายซีนเด็กชายตาตาทำอะไรกันน่ะ ไหนเอาแว่นมาดูซิแย่งอะไรกันกันหนา อือหือแว่นโกงข้อสอบเหรอ
ผมไม่ได้โกงนะครับครู
สวยแล้วเรา
พวกเธอสองคนไม่ต้องสอบแล้วให้ตกทั้งคู่เลย
พี่คะช่วยหนูด้วยค่ะเขาจับตัวหนูมา
เออเออเดี๋ยวจะไปแล้วเนี่ยก็บอกแล้วไงว่าเดี๋ยวรีบไป
แม่คะเดี๋ยววันนี้เราไปกินอะไรกันดีอะ
เราไปกินหมูกระทะกันร้านที่เราเคยไปกินอาทิตย์ที่แล้วอร่อยมากเลยนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวรีบไป
ฮะอะไรเนี่ย
พี่คะช่วยหนูด้วยค่ะเขาจับตัวหนูมา
เฮ้ยเด็กคนนั้น เด็กคนนั้นกำลังตกอยู่ในอันตราย
งั้นเรารีบไปช่วยกัน
ไปเร็วเร็วเร็วสิ
ไปทางไหนแล้วเนี่ย
ทางนั้นค่ะแม่
ไปเร็วขึ้นรถ
ไปไกลหนูไม่ไป
นี่ นายหยุดเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ยอะไรของพวกแกเนี่ย
ฉันโทรแจ้งตำรวจแล้วนะ
เฮ้ยตำรวจเหรอไปดีกว่า
เกือบไปแล้วไม่เป็นไรแล้วนะหนู
ขอบคุณที่ช่วยหนูนะคะพี่เมย์
กันมาก่อนดีกว่า
ซื้อไอติมมาฝาก
อุ้ยขอบคุณมากนะ
ฝากนี่
อุ้ยขอบคุณนะ
พี่นะ
เมย์ทำอะไรอยู่อ่ะ ซื้อไอติมมาฝากนี่
เฮ้ย
เอาเลือกเลย
นี่
เด็กๆทำอะไรกันอยู่
นี่มาแอบแอบ
เด็กๆแม่ซื้อไอติมมาฝาก
อืม
น้ำอะไรอะเม เสียดาย อืมเด็กพวกนี้นี่แอบแม่กินไอติมเหรอ เมย์อยู่ตรงนี้เลยนะทำไมเหรอคะแม่ ถ่ายรูปกันก่อน
อ๋อ ได้ค่ะ
หนึ่งสองสาม
ได้กินสักที
ซีนทำบ้าอะไรอะ
ก็กินไอติมไงครับแม่
เดี๋ยวก่อนแม่ยังถ่ายรูปไม่เสร็จเลย มาหนึ่งสองสาม
ได้กินสักที
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งกิน แม่ลืมถ่ายวิดีโอ
อีกแล้วเหรอ
ว้าว สวยมากอย่างนี้แหละอัพลงโซเชียลเลยดีกว่า ทุกคนกินได้
เหลือแค่นี้เอง
เฮ้ยแม่ซื้อให้ผมใหม่เลยนะ
อุ๊ย แม่ขอโทษนะ ของแม่ก็ละลายหมดเลย
อันนี้เท่าไหร่
พันห้า
พันสาม
พันสี่ไป
พันสองไป
อ่ะพันสามก็ได้อ่ะ
เอามาพันหนึ่ง
เอ๊ะ
เฮ้ยเพื่อนกูว่ากูโดนอีกแล้วคำพูดที่ไม่มีจริงได้ยินอีกแล้วไอ้เราว่าทนทำไมรู้อยู่แก่ใจว่าเขาไม่ได้อะไรเขาตามเพราะเสียได้เรื่องที่
ไม่บอก
คิดถึง
ไม่คิดถึง
คิดถึงเถอะ
ไม่คิดถึง
รักนะ
ไม่รัก
จุ๊บจุ๊บ
ไม่ชุบ
กอไก่
ตอไต่
กลางปีก
ดานปีก
ฝนตก
ฝนตก
แดดออก
แดดออก